อ้าวแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Major Gamer นะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะ หลังจากที่หายไปกันเป็นเกือบปีหนึ่ง หมายถึงเล่น Minecraft อันนะ หมายถึงเล่น Minecraft ขาดเกือบปีหนึ่งเลยทีเดียว นะ ก็เดี๋ยวนี้ผมติด Roblox ก็น่าจะทราบกันแล้วนะ หลายๆคนก็คิดถึง Minecraft กันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft ให้สะสมใจเลยดีกว่านะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้มันจะมีเป้าหมายอะไรบ้าง เราก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ มันอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดมือเพราะตอนนี้ผมติด Roblox มากเลย อาจจะแบบซูมหน้าตาแต่มันซูมไม่ได้เนี่ย อยากซูมหน้าตาเหมือน Roblox จังนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค อย่างนี้ไม่รู้เป็นไรนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอ้ ก็เพิ่งตื่นแหละมั้งนะ ไม่รู้เป็นไรด้วย โอเค ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ ไปเราไปกันเลยดีกว่านะไปตัดไม้ ไปตัดไม้กันเลยดีกว่าครับ ไบโอมนี่ไม่ค่อยมีอาหารกินฮะ แต่เรามีทะเลอยู่ ทะเลมันจ้องจะเซ็ตยอคุณ เพราะในนี้มันไม่มีมอสอะไรเลยนะ โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย ใครเล่น Minecraft ก็บอกกันหน่อยนะ แต่ทำไมมันไม่มีเสียงวะ ช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้ผมต้องหาหมู่บ้านให้เจอก่อนฮะ ก็จะได้ไปเอาเตียงด้วยไง เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เล่น Minecraft ก็ได้ เดี๋ยวนี้ผมไปเล่น Roblox เลยฮะ อันนี้ไม่ Minecraft ไม่ได้เล่นนานเลย มันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะนิดนึง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว นะ โอ๊ย โอ๊ย แล้วก็ไม่ได้เล่นในคอมด้วยนะ และไม่ถนัดมือด้วย มือโคตรเล็กเลย เอ้ย เจอหมู่บ้านแล้ว เย้ เฮ้ย ทำไมเจอหมู่บ้านไวจัง แล้วไปเจอประตู portal ด้วยนะ เย้ จะได้ไปปล้นของจาก iron golem ผมลืมไปเลยว่ามี iron golem ในนี้ด้วยฮะ โอเค เอ๊ะผมว่าผมลืมอะไรสักอย่างเลย ลืมอะไรวะ เดี๋ยวขอคิดก่อน ลืมอะไรเนี่ย โต๊ะคราฟเหรอ เออ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก แหลกชิบเป้งเลย โอ้ย โอ้โห ไม่ได้เล่นนานทีนี้แหลกเลยฮะ หรือว่าผมชาร์จแบตอยู่วะ อึ๊บ ดูดิ มีขนมปัง กระบองเพชรเอามาทำอะไรเนี่ย โอเค ไม่ได้เรื่องนะฮะ แต่อย่างน้อยมันก็มีอาหารประทังชีวิตฮะ ไป ทุกคนผมจะ MLG นะฮะ เห็นน้ำตรงนั้นไหมอะไรผมจะ MLG ฮะ ผมดู โอเคฮะ ตกมาไม่ตาย เฮ้ย เอามาตะปะเนี่ย โอ้ อันนี้ตาย อันนี้ตาย <laughs> ไม่ตายสิ เละ ไม่มีของให้ปล้นเลยเหรอ หมู่บ้านนี้เนี่ย มีแต่เนื้อกระต่าย เอ้ย ตรงเราไปดูพอทอดู โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลยเชี่ย โอ้โห กูเป็นโรคกลัวทะเลแล้วเว้ย เอ้ย ทุกคนผมเป็นโรคกลัวทะเลนะ ผมไม่เคยบอกทุกคนเลย กลัวมีตัวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้มางับ ไอ้สัตว์ มึงแก ทำไมวะ ทำไมกูต้องมาอยู่ใต้ทะเลด้วย แม่งเอ้ย โอ้โห และบล็อกนี้มันช่วยไม่ได้ ไป กูกัดแม่งเลย กูเป็นภูมิแพ้ไม่พอ กูต้องมาเป็นโรคกลัวทะเลอีกไอ้เวน แอปเปิลโกลเด้น อินชาร์จ โอ้โห โคตรดีขอบอก ถึงกูจะอ่านไม่ออกก็ตามเหอะ มา คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะ ขออภัยด้วย โอเค มีประตูไป Nether ฮะ คลิปนี้จะเถื่อนนิดนึงนะ ชึบ ฮัด ชึบ เอ้ย มีทองด้วย เสร็จกู iron golem มึงอยู่ไหน บอกตัวมานำเสนอตัวนี่ นี่ไงเจอแล้ว iron golem นะ ขอครับไอ้นี่ก่อน มันครับยากจัง หรือนิ้วกูเล็กวะ เอ้ย หรือนิ้วผมใหญ่เกิน เอ้ย ไอ้หนุ่มเมากาวสาวบางผง <laughs> ขอ set spawn ไว้ที่นี่ก่อนฮะ เวลาตายมันไม่ได้เกิดในท้องแม่ จะได้เกิดแต่ ในเตียงนอนฮะ เอ้ย เวลาเกิดดิ เฮ้ย เวลาตายเลยเรา เสียว iron golem มันตีตูดผมว่ะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่กล้า งั้นเราฆ่าแบบมันแบบธรรมชาติดีกว่า อ่ะ จึ๊บ ฆ่าแบบธรรมชาติ <laughs> เฮ้ย มันจะลงน้ำปะเนี่ย มันฆ่ามันแบบธรรมชาติ จึ๊บ มีไอคิวที่กูเนี่ย สาด โอเค ฆ่า Iron Golem แบบเบิร์นๆโอ้ยแม่งทนถึก โอ้ย มึงอย่าไปไหนมึงอย่าลงน้ำนะเฮ้ยกูเป็นโรคกลัวทะเลกูนำมึงออกมาไม่ได้นะ มันกลับมันกลับมันกลับอย่างนี้ก็เผาดีรออะไร <laughs> นักเบิร์นนักเบิร์นนักเบิร์น นักเบิร์นนักเบิร์น เบิร์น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 คนละเบิร์นเลยเชี่ย นั่นมันหมื่นไม่ใช่หรอ ใช่ปะ พี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่นี่คอนตูเพราะน้องก้มหน้าตาแล้วเพราะเธอจะออกค่าคอนโด <laughs> วันนี้เราจะมาดัดแรงเวอร์ชันอุ้ยไอ้นน มึงตายแน่ไอรอนกูรู <laughs> อย่าให้ดอกไม้กูทีหลังนะเด็กกูเสียใจจนน้ำตาแตก ใส่หมวกป้องกันไว้เลยดีกว่านะ ไอรอนโกเลมทำไมต้องมองอย่างนั้นนะกูเศร้านะ แล้วจะต้องเห็นคนรักจากไป ไม่ ไม่ ไม่นะไอรอนโกเลมมึงจะตายสักทีไหม มึงจะตายสักทีบ่ เฮ้ย ใจมัน สงสัยแม่งไม่อยากให้ทำแน่นอนเลย มึงจะตายสักที กว่าจะตายเวน กว่าจะตายแม่ม ใช้เวลาไปครึ่งวันเลย pickaxe อยู่ไหนนี่แหละสิ่งสำคัญที่สุดในการทำ pickaxe ไม่ใช่การนั่งเฉยๆแต่ต้องมี iron golem เป็นตัวช่วยด้วยนะ iron golem มันสามารถเอาเหล็กได้ แต่ตอนนี้กูรู้สึกว่ามีอะไรจ้องมองอยู่ ไม่มีอะไรนะ อย่ามีตัวอะไรมาเซ็ตหยอดตุสนะ ขึ้นไปได้แล้วเย้กูรวยแล้วว้าว นี่รวยแล้วกูเสร็จกูนี่ฮ่าฮ่าฮ่า พอดีชอบทองนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการนั่งสมาธิ ไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แต่ต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วยนะ เฮ้ย ปลูกผักเหรอ ลืมไปว่านี่มันขุดง่ายนี่หว่า เราไปบ้านเออร์วินสมิธกันเลยดีกว่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีสไปเดอร์แมน ผมจะเซตยอตูสไปเดอร์แมนนะ นี่สองทีตายเลยเหรอ โอเค แล้วก็จะปล้นผักชาวบ้านนะ จะปล้นผักชาวบ้าน ปล้นแครู นี่ ปล้นทำหมดเลย ผลผลิตอะไรไม่รู้ เอ้ย อะไรเนี่ย มันมีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมาอยู่ อย่าบอกนะมันมีปีศาจสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวกำลังจ้องสยอง เกินปุยมุยมีไม้ด้วย ไม้นี่เป็นสิ่งสำคัญ ในการทำสมาธิได้แหละ <laughs> โอเค เราจะไปปล้นของชาวบ้านต่อนะ โอ้ยทำไมตรงนี้มันเท่จังเลย เอ้ยแต่ตอนนั้นไม่เห็นผมเห็นราวอยู่นะ เอ้ย หนู เดี๋ยวพี่ขอไปฉี่ก่อนนะ ตอนนี้รู้สึกปวดฉี่มากเลย ชิบหายแล้วกูปวดฉี่กลางตอนนี้ เอ๊ะมึงอย่าแย่งเตียงกูนะเฮ้ย นอนแล้ว โอ้ยตัวอะไรอะสไปเดอร์เหรอมึงมาฆ่ากูตอนนี้เนี่ยนะ โอเคเก็บเตียงไปดีกว่าฮะ โอ้ยที่เหลือก็เป็นฟางสินะ ฟางนี่ผมชอบมาก เอาไปทำเป็นข้าวได้ โอ้ยตรงนั้นมี sugar cane sugar cane ใช่ปะวะ <laughs> มันงงมันงงมันงง เอ้าผักกูหายไปไหนวะไม่เห็นนะเพื่อน โอ้นี่ไง ปลูกเพิ่มแล้วปลูกเพิ่มพอปลูกกูก็เก็บ พอเก็บกูก็ปลูก <laughs> แต่ตอนนี้หลอดอาหารผมไม่สู้ดีเลยฮะ ยำทำแครอทย่าง มึงอย่าแย่งของนะไอวีนเอ้ย นี่ของกู ใครที่ชอบคลิปผมนะ กลับไปดูคลิปเก่าๆบ้างนะ พอดีคลิปเก่าๆแม่งไม่เยอะมึงจะ แย่งของทำไมหือไหนดูซิแม่งลดราคาให้กูไหมถ้ากูลดราคามึงเป็นรายต่อไป โอเคไม่ลดราคา อย่าเก็บนะมึงอย่าปลูกอีกนะ เอ้ยปลูกก็ได้แต่อย่าเก็บ กูขโมยแล้วกันนะ มึงปลูกกูเก็บอ่ะ เออ ออกไป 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 รู้สึกสบายมากเลยฮะ เวลาได้แย่งของมึงยังมาปลูกอีก ไม่ไหว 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 ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ไหวกับตัวเอง เอาเรามาคาบแครอททองกันเลยดีกว่านะสำหรับที่ไม่ได้กินมาเป็นปี นี่ไงแครอททอง งาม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 โอเค อร่อย อร่อยให้6สกปรกให้10ไปต่อเลยดีกว่า ไม่ต้องสนในหมู่บ้านพวกนี้แหละ บุยบุย ไประหว่างนี้ก็เก็บฟางสักนิดนึงนะน้องๆ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว